สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 4 มีนาคม 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ 10 ดาบ 10 ดาบขึ้นมาเป็น center นะคะ วันนี้การงานนะคะ เรียกว่าลำแข้งลำขานะคะ หรือใครบางคนนะคะ เรียกว่ามีความกังวลใจนะคะ เครียดนะคะ เกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ หรือว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ 7ถ้วย ความขวัญ ความหวัง โปรเจกต์ ความคิดเข้ามาในสมองมากมายนะคะ อยากจะทำสิ่งนั้น อยากจะทำสิ่งนี้นะคะ 9 เหรียญ ใครเครียดเรื่องการเงินอยู่นะคะ จะได้รับข่าวดี หรือใครที่รอคอยเรื่องการเงินนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสได้เป็นเงินก้อน ผู้หญิงผิวขาวจะนำความสำเร็จมาให้ หรือวันนี้จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ การค้าการขาย ใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยน กู้แบงก์ กู้ธนาคารนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ 3ถ้วยนะคะ มีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงนะคะ เฉลิมฉลองสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ หรือเรียกว่าได้เงินมาก็ความสุขนั่นเองนะคะ 3ถ้วยก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกับความสุข เกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะ ในครอบครัวก็ได้ด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของ ความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองช่วงนี้นะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีโอกาสมีบุตรหลานบริวารนะคะ 10 ดาบเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้ฝากท้องฝากครรภ์ได้ด้วยนะคะ หรือใครบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะ โชคลาภใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะ มีเลข 0793 นะคะ 0793 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ 9 ไม้เท้า วันนี้งานเยอะนะคะ นักเรียกว่าทำงานสากกะเบือยันเรือรบ หรือบางคนก็เรียกว่ารักและก็หวงแหนเกี่ยวกับด้านของการงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ ขยันกระตือรือร้น การงานมีความมั่นคงนะคะ หรือใคร รองานอยู่ในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ จะทำอะไรในช่วงนี้คนวันจันทร์ละเอียดแล้วก็รอบคอบมากขึ้นนะคะ เรียกว่ามีสตินะคะ มีสมาธิที่มากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงาน หรือรอบคอบกับ ทุกๆสิ่งทุกอย่างนะคะบางคนมีโอกาสเกี่ยวข้องกับการไปวัดไปปฏิบัติธรรมนะคะนั่งสมาธิสวดมนต์ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ข้าวถ้วยนะคะทำงานติดกลางค่ำกลางคืนนะคะดึกดื่นมืดค่ำช่วงนี้นะคะเข้ากะดึกหรือบางคนก็เรียกว่าพักผ่อนน้อยด้วยนะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะช่วงนี้ต้อง พักผ่อนให้เพียงพอนะคะนะมีดวงเดินทางทั้งกลางวันกลางคืนนะคะใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนช่วงนี้นะคะต้องพักผ่อนให้เพียงพอระวังพวกความดันไมเกรนนะคะวิงเวียนศีรษะนะคะมึนๆงงๆนะคะส่วนทางด้านของความรักคนที่มีคู่ครองนะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะนะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันหรือว่าบางคนนะคะมีโอกาสพลัดพรากหรืออยู่กันคนละที่นะคะหรืออยู่บ้านเดียวกันและทำงานที่เข้ากะไม่ตรงกันนะคะเขาเรียกว่าไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะส่วนทางด้านของคนโสดช่วงนี้นะคะบางคนยังโหยหากับอดีตอยู่นะคะยังไม่ปล่อยวางกับอดีตนะคะเรียกว่ายังรอคอยนะคะคนรักเก่าๆนะคะ อยู่กับปัจจุบันดีกว่านะคะส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข9008นะคะ9008ต่อไป คนวันอังคาร คนวันอังคารโอ้โห The Sun คนวันอังคารดวงดีนะคะ The Sun เขาเรียกว่าจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะรวมทั้ง ทางด้านของการงานการเงินนะคะสุขภาพความรักนะคะทุกอย่างนะคะจะเข้ามาสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาใครรองานอยู่มีโอกาสได้งานมีโอกาสที่มีได้งานที่มีชื่อเสียงหรือบางคนก็อาจจะ มีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งเงินเดือนนะคะได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็ได้ด้วยนะคะนะเขาเรียกว่าสิ่งดีๆนะคะกำลังจะเข้ามาช้าหน่อยแต่ชัวร์นะคะนะ The Sun ขึ้นมาเป็นสิ่งที่ดีนะคะแสงสว่างนะคะ Judgment นะคะ Judgment The Sun ก็เรียกว่ามีโอกาสได้งานแบบปุ๊บปั๊บได้งานแบบกระทันหันนะคะนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของความรักมีโอกาสพบรักแบบปุ๊บปั๊บนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบกระทันหันก็ได้ด้วยนะคะนะเขาเรียกว่าอะไรก็กระทันหันได้หมดเลยนะคะช่วงนี้ คนวันอังคารนะคะละเอียดแล้วก็รอบคอบมากขึ้นนะคะบางคนปรงกับชีวิตอดีตที่ผ่านมาสอนอะไรมามากมายนะคะก็เรียกว่า รอบคอบกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในช่วงนี้นะคะ ดวงของคนวันอังคารนะคะกำลังจะดีขึ้นเรียกว่าหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความเครียดนะคะหลุดพ้นจากความทุกข์ใจทรมานใจนะคะ Judgment เขาเรียกว่าเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะ นะใครมีคดีความก็จะสิ้นสุดศาลยกฟ้องนะคะ นะเราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะหนึ่ง ไม้เท้านะคะมีโอกาสเริ่มงานแบบกระทันหันนะคะมีโอกาสได้งานแบบกระทันหันนะคะเรียกว่าการงานนะคะช่วงนี้มีชื่อเสียงแกมตลาดได้ด้วยนะคะใครที่ทำอยู่แล้วนะคะ นะมีเพื่อนเก่าๆนะคะกัลยาณมิตรที่ดีนะคะจะเข้ามานะคะลูกค้าเก่าๆไม่ห่างหายไปไหนนะคะเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้ใครโสดนะคะจะได้พบคนถูกใจหน้าตาดีด้วยนะคะเป็นคนสวยเป็นคนหล่อนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นคนอารมณ์ดีก็ได้นะคะ นะส่วนทางด้านของใครที่มีคู่ครองมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบ กระทันหันนะคะช่วงนี้นะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภได้ด้วยนะคะ หมายเลข บัตรประชาชนนะคะ3ตัวหน้า3ตัวหลังนะคะเสี่ยงทิ้งไว้นะคะจะให้โชครวมทั้งบ้านเลขที่ด้วยนะคะส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลข9010นะคะ9010นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ The Hierophant คนวันพุธในช่วงนี้นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะจิตใจดีงามนะคะบางคนอยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปปฏิบัติธรรมอยากไปสวดมนต์อยากไปขอพรนะคะหรืออยู่ในช่วงอุปสมบทก็ได้นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับ การ งานบุญงานกุศลนะคะบางคนเป็นก็เรียกว่าเสียสละก็ได้ด้วยนะคะนะช่วยเหลือคนโน้นคนนี้ก็ได้นะคะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตารวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ7ถ้วยความฝันโปรเจกต์เข้ามาในสมองมากมายนะคะนะเรียกว่าอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะโปรเจกต์เยอะแยะเลยนะคะว่างไม่ได้ชอบคิดนะคะชอบเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาคิดเข้ามาในสมองนะคะ10ไม้เท้านะคะภาระสิ่งต่างๆเยอะมากช่วงนี้นะคะนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของความรับผิดชอบนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องการงานนะคะช่วงนี้งานเยอะหรือเรียกว่า ทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะ3ดาบระวังความรู้สึกนะคะช่วงนี้ระวังคำพูดนะคะนะรวมทั้ง สุขภาพโดยเฉพาะใครที่ดูดบุหรี่หรือว่าดื่มน้ำเมานะคะเจ็บคอมีเสมหะนะคะเป็น ระบบทางเดินหายใจนะคะติดขัดนะคะหรือใครที่ต้องยกของหนักก็ต้องระวังพวกกล้ามเนื้อนะคะปวดไหล่ปวดบ่าปวดแข้งปวดขานะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะนะใครหลายๆคนก็เรียกว่าภาระเยอะแยะมากมายแต่ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะยังมีคนที่รักเรานะคะยังมีคนในครอบครัวยังให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะมองโดยรวมแล้วก็คือเอาตัวรอดได้นะคะส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข5703นะคะ5703นะคะ คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ6ดาบคนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะมีดวงเดินทางบางคนเกี่ยวข้องกับ ข้ามน้ำข้ามทะเลหรือไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำก็ได้นะคะนะไปกินไปทานอาหารทะเลก็ได้ด้วยหรือบางคนมีดวงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะคะช่วงนี้นะคะแต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมหรือเขาเรียกว่าการเวลานะคะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดคาดหวังสิ่งใดรอคอยสิ่งใดนะคะทุกอย่างจะเป็นไปตามกาลเวลานะคะนะจะแก้ไขสถานการณ์นะคะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ10ถ้วยนะคะมีโอกาสไปกินไปทานอาหารทะเลกินทานอาหารร่วมกันนะคะกับคนรักกับคนในครอบครัวนะคะความสุขนะคะเรียกว่าช่วงนี้จะพูดจะคุยจะติดต่อกับใครนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับร้านอาหารนะคะกินทานอาหารร่วมกันนะคะ9ถ้วยนะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะเต็มโต๊ะเต็มตู้เย็นนะคะ อัศวินเหรียญใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มเราก็ต้องเป็นคนที่ต้องจ่ายนั่นเองนะคะนะพวกอัศวินเหรียญเขาเรียกว่าพร้อมที่จะจ่ายพร้อมที่จะทุ่มนะคะนะบางคนมีดวงลงทุนด้วยช่วงนี้นะคะเกี่ยวข้องกับธุรกิจนะคะเกี่ยวข้องกับการซื้อรถใหม่ใครที่อยากได้รถใหม่ซื้อรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่ช่วงนี้นะคะเรียกว่าจะได้ดีนะคะประสบผลสำเร็จนะคะในขณะเดินทางช่วงนี้เสี่ยงโชคทิ้งไว้นะคะยวดยานพาหนะจะให้โชคนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่เป็นโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะมาจากแดนไกลนะคะใจใหญ่ใจถึงใจกว้างด้วยนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข9090นะคะ6ขอโทษนะคะ6090นะคะ6090นะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์2ดาบ ช่วงนี้คนวันศุกร์เนี่ยนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ สัญญานะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ งานเก่างานใหม่นะคะกำลังจะเริ่มเซ็นสัญญาใหม่สัญญาเก่าจะหมดลงก็ได้ด้วย ถ้าในเรื่องของการงานนะคะ ออนไลน์โซเชียลโดดเด่นนะคะ4ดาบรอคอยกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ เรียกว่ารอเวลานะคะ รอจังหวะรอโอกาสนั่นเองนะคะ Strength นะคะนะงานวันนี้งานอาจจะมีงานใหญ่เข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบนะคะ แต่คนวันศุกร์ทำได้นะคะ แก้ไขได้ทุกอย่าง แก้ไขได้ทุกสถานการณ์นะคะ เป็นคนที่อดทนนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ งานหนักงานเหนื่อยช่วงนี้คนวันศุกร์ไม่กลัวนะคะนะเขาเรียกว่าเป็นคนที่เก่งเป็นแกร่งนะคะ ผู้หญิงแกร่งผู้ชายแกร่งนั่นเองนะคะ ราชาไม้เท้าการงานมีความมั่นคงนะคะ หรือใครรองานอยู่ช่วงนี้มีโอกาสได้งานนะคะนะการเริ่มต้นงานใหม่เซ็นสัญญาใหม่ๆนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินช่วงนี้นะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถือมีโอกาสตกแตกตกหล่นซ่อมแซมนะคะโน้ตบุ๊กหรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับเครื่องมือสื่อสารในบ้านนะคะ โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้ามีโอกาสเสียหายทำให้เราต้องซ่อมแซมได้ด้วยนะคะ แต่การเงินของคนวันศุกร์ไม่ขาดนะคะ เงินเก่าหมดเงินใหม่มา เงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนมีคู่2ดาบสเตรนคุณผู้หญิงนะคะ แข็งกับคนรักไม่ค่อยจะหวานนะคะ มักจะจิกกัดกันตลอดนะคะนะแต่ยังไงก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ บางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เรียกว่าอยู่คนเดียวได้นะคะน่าจะโฟกัสเรื่องการงานมากกว่า โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลข2480นะคะ2480ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์นะคะ The Hermit คนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะ เรียกว่าจิตใจดีงามนะคะนะบางคนอยากไปวัด อยากไปทำบุญ อยากไปสวดมนต์ อยากไปปฏิบัติธรรมนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับงานบุญนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับการเสียสละช่วยเหลือคนโน้นคนนี้ก็ได้ด้วยนะคะนะช่วงนี้คนวันเสาร์จิตใจดีงาม เรียกว่ารวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ปกปักรักษาดวงชะตาเรานะคะ เดินทางไปไหนช่วงนี้จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เรียกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนั่นเองนะคะ1ดาบนะคะนะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะแต่ทุกอย่างต้องลงมือทำนะคะและจะประสบผลสำเร็จนะคะราชินีพระจันทร์นะคะความฝันความจินตนาการนะคะณด้านของการงานช่วงนี้นะคะยังแจมตลาดได้นะคะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภท ความสวยความงามนะคะเสื้อผ้าหน้าผมนะคะนะพวกช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบนะคะช่างดีไซน์ นะคะงานทางด้านประเภทนี้โดดเด่นเรียกว่ามีคนผู้หญิงเข้ามาใช้บริการค่อนข้างเยอะ The Magician นะคะสติปัญญาไหวพริบดีนะคะสมองดีคนวันเสาร์ช่วงนี้บางคนนะคะอยากริเริ่มงานใหม่ๆนะคะนะกำลังคิดอยากเพิ่มงานใหม่หรือว่ามีงานประจำอยู่แล้วอยากเพิ่มงานอยากต่อยอดธุรกิจทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างคนวันเสาร์ทำได้ดีนะคะนะใครที่อยากจะผันตัวมาเป็นแม่ค้าออนไลน์พ่อค้าออนไลน์นะคะบางคนอยากจะผันตัวมาเป็นหมอดูทำได้นะคะนะ The Hermit นะคะ The Magician นะคะราชินีพระจันทร์นะคะ Sixth Sense แม่นยำนะคะใครเป็นหมอดูช่วงนี้นะคะทำนายทายทักค่อนข้างจะแม่นยำด้วยนะคะเรียกว่า Sixth Sense แม่นยำฝันแม่นด้วยนะคะนะช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าสติไหวพริบดีนะคะใครที่เป็นนักพูดเป็นนักวิชาการเป็นนัก present นะคะ โดดเด่นนะคะงานออนไลน์ก็ ไลฟ์สดหน่อยก็จะยิ่งดีนะคะเพราะคุณช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารนะคะเรียกว่า present ในเรื่องของการค้าการขายทำได้ดีนะคะแก้ไขปัญหาการงานได้ดีมากนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะไม่ขาดมือนะคะเงินก็หมดเงินใหม่ก็มาเงินก็หมดเงินใหม่ก็มานะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนมีคู่ก็ยังเป็นความรักที่ดีคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะหมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข9121นะคะ9121นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ